สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้แถบจำนวนค่ะ วันนี้เราจะมาดูสัตว์แต่ละชนิดกันค่ะ สัตว์ชนิดแรกคือม้าลาย ชนิดต่อมาคือเก้ง ชนิดต่อมาคือกวาง และสุดท้ายคือลาค่ะ ทีนี้เราจะมานับจำนวนสัตว์แต่ละชนิด นักเรียนมาช่วยคุณครูนับจำนวนสัตว์แต่ละชนิดกันนะคะ สัตว์ชนิดแรกที่เราจะนับก็คือเก้งค่ะ นับพร้อมคุณครูเลยนะคะ 1 2 3 4 เก้งมีกี่ตัวคะ 4 ตัวเก่งมากค่ะ ต่อมานับกวางค่ะ 1 2 3 4 5 กวางมี 5 ตัวค่ะ ต่อมาม้าลาย 1 2 3 4 5 6 7 ม้าลายมี 7 ตัวเก่งมากค่ะ สุดท้ายลามีกี่ตัวนับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ลามี 5 ตัวค่ะ หลังจากที่เรานับจำนวนสัตว์ได้แล้ว เราก็จะมาระบายแถบจำนวนสัตว์แต่ละชนิดกันค่ะ เก้งมี 4 ตัว เราก็ต้องระบายแถบจำนวนทั้งหมด 4 ช่องค่ะ เห็นไหมคะ 1 2 3 4 ต่อมากวางมี 5 ตัว เราก็ต้องระบายแถบจำนวนทั้งหมดกี่ช่องคะ 5 ช่องเก่งมากค่ะ เห็นไหมคะ 1 2 3 4 5 ต่อมาม้าลายมี 7 ตัว เราก็ต้องระบายแถบจำนวนทั้งหมด 7 ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 ต่อมาลามี 5 ตัว เราก็ต้องระบายลาทั้งหมด 5 ช่อง 1 2 3 4 5 หลังจากที่เราระบายจำนวนสัตว์ไปแล้ว ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูภาพของกวางแล้วก็ลาค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ากวางกับลามีจำนวนเท่าไหร่ มีจำนวนเท่ากับ 5 แสดงว่า 5 เท่ากับ 5 จำนวนกวางเท่ากับจำนวนลาใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนมาช่วยคุณครูเปรียบเทียบซิว่าสัตว์ชนิดไหนมีจำนวนมากกว่ากันระหว่างเก้งแล้วก็ม้าลายค่ะ เก้งมี 4 ตัว ม้าลายมี 7 ตัว แสดงว่า 7 มากกว่า 5 ฉะนั้น ม้าลายมากกว่าจำนวนเก้งนะคะ ต่อมานักเรียนมาช่วยคุณครูเปรียบเทียบซิว่าสัตว์ชนิดไหนมีจำนวนน้อยกว่าระหว่างเก้งแล้วก็ลาค่ะ เก้งมี 4 ตัว ลามี 5 ตัวค่ะ สัตว์ชนิดไหนน้อยกว่ากันคะ 4 น้อยกว่า 5 ฉะนั้นจำนวนเก้งน้อยกว่าจำนวนลาเก่งมากค่ะ หลังจากที่เราเปรียบเทียบเสร็จแล้ว เราก็สรุปได้ว่าเราสามารถใช้แถบจำนวนเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้คำที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนก็จะมีคำว่าเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่าค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ